วันนี้มาต่อ inverter สำหรับปั๊มน้ำ AC ตัวพวกนี้จะเป็น inverter 3 เฟสเนาะก็คือ220โวลต์3เฟส จะมี1กิโลวัตต์ บ่แม่น1กิโลวัตต์1แฮง2แฮงแล้วก็3แฮง สำหรับ inverter ตัวนี้มันจะใช้กับ ปั๊มพวกนี้เนาะจะมี ปั๊มของมิตซูเนาะ ก็คือของ แบรนด์ญี่ปุ่นแต่ผลิตในไทยเนาะนี่ ตัวนี้ก็เป็น มิตซูเป็นมอเตอร์เนาะก็จะสามารถใช้กับพวก อินเวอร์เตอร์ตัวนั้นได้ คือพวกนี้ทุกตัวที่เห็นอยู่ในนี้ แม่น จะสามารถต่อได้2ระบบคือ380โวลต์แล้วก็220โวลต์แต่เป็น3เฟส คือพวกนี้จะเป็น มิตซูเนาะมีอารีโนของอิตาลีแล้วก็โอเว่น ตัวนี้ของแบรนด์อิตาลีแต่ว่าผลิตในไทยนะพวกนี้ ก็จะมีแต่ใน1แฮง2แฮง3แฮง ก็สามารถใช้กับพวกอินเวอร์เตอร์ตัวนั้นได้ ตัวนี้มันเขาจะเกี่ยวมาให้ลูกค้าที่เพิ่นสั่งมา สำหรับสูตร3แฮงมาเนาะ ก็คือสิได้ ใส่แผ่นพวกนี้ สำหรับติดตั้ง แล้วก็มีลูกค้าจำนวนหนึ่งที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับตัว ระบบนอนไร่นอนนาเนาะที่ว่า อยากใช้แบตเตอรี่หน่อยเดียว ฉะนั้นตัวแผ่นที่เรานำเข้ามาก็คือแผ่น160วัตต์ตัวนี้มันสามารถ ใช้เฮ็ดระบบ12โวลต์ได้เลยเนาะก็คือเป็นแผ่นที่ว่าขนาดใหญ่สุดละ ของระบบ12โวลต์ฉะนั้น แผ่นตัวนี้ ได้กระแสสูงสุดถึง9แอมป์เนาะตัวนี้ ค่อนข้างสูง และก็เหมาะสำหรับระบบ12โวลต์ที่สุดละสำหรับ ตอนนี้ก็คือเขามี แบตเตอรี่หน่วยเดียวก็คือชาร์จได้เลย ตัวนี้ก็เป็นโปรเจกต์สำหรับโปรเจกต์นอนไร่นอนนาเนาะตัวนี้ที่เรานำเข้ามาก็คือ ก็สิได้ใช้ เฮ็ดสูตร น้อยๆให้ลูกค้า สำหรับตัวนี้สำหรับแผ่นใหญ่ก็คือจะเป็น on grid กับ ปั๊มน้ำ เนาะ ฉันก็ขอจบคนนี้ก่อนเดี๋ยวเมื่อหน้าได้มีเวลาก็สิต่อระบบแล้วก็จึงสิ รีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งสำหรับระบบปั๊มน้ำ